ขามาแล้ว ภาพจะสั่นหน่อยนะคะแม่แม่ ดีนะคะน้ำคร่ำยังไม่แตกเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผม มา เจอกับเรานะครับผม ช่องสีดอขุนเงินนะครับ ก็ติดตามนะครับผม พังน้ำหวานนะครับ ช้างใกล้จะคลอดลูกนะครับผม ตอนนี้ก็ มีน้ำนะครับ น้ำคร่ำแตกออกมาแล้วนะครับผม เริ่มออกมาแล้วครับ น้ำเมือกนะครับ แล้วตอนนี้ก็เบ่ง รู้สึกว่าเบ่งนะครับ ตอนนี้ มีนูนออกมาตรงที่ตูดแล้วนะครับผม เริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้น้อง เริ่มเบ่งนะครับ แล้วเริ่มลงมานะครับนี่ เริ่มแล้วนะครับผม เบ่งมากเลยนะครับ
มันตัวออกมาบ่อยเคาะเคาะเลยบ่อยเคาะเคาะเลย ปล่อยปล่อยปล่อยมันดิ้นขาจับมันมันสิบ่เวียง ไปขางคุณน้ำแม่ไปขางคุณน้ำแม่ ขางคุณน้ำแม่
ตอนนี้ก็ทางทีมงานเรานะครับ ก็เริ่มขยับเข้ามานะครับผม ขยับเข้ามาแล้วนะครับ
คนมันไหลออกมาออกมา จะโบกันไหล โบกันบ่ดี ไอ้คนไอ้ดีแข็งแรงเขาไปจับเอา อย่าไปใกล้แห้งทางมันติดตื่น เออมันดิ้นไปเลยอย่าไปใกล้มัน ไอ้คนที่ดีที่สุด
เบ่งแล้วน้ำหวานเบ่งแล้วลูกเร็ว
ยกไปไหนยังมืองานงานจัด แล้วมันก็ออกมาแล้ว
รถเอาเขามาเอาเลย
อย่าไปฮืองานงานไหน
มาแล้วเป็นยังกอหูเม่น
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
อย่าเข้าอย่าเข้า
เบ่ง จับดึงกันเบิ้งเลยจับดึงหูมันบ่ได้เลย ห้ามดึงหูก็ดึงมือมันห้ามดึงเลยดึงขามัน
ดึงขาดึงขาเลยขาได้ก็ได้ขาได้ก็ได้
บ่สร้างน้อย
สร้างน้อย
สร้างง่ายจับหูมันกอหูมันมันอยู่ ก็สร้างน้อยนี่อย่าดึงแต่มือมันกับหูมัน เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมันก่อนเม่นปล่อยมันดิ้น กันบอกว่าเกาะละเกาะเลย
มันบ่อยู่แล้วจับสิเด้อ
เออ เรียกว่าย้ายย้ายอ้อมไปเลยย้ายอ้อมไปเลยอย่ามาอยู่กองกันย้ายอ้อมไปเลย
ตอนนี้ก็เริ่มเบ่งนะครับเบ่งเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้น้องออกมาอยู่ที่ก้นแล้วนะครับ มาแล้วครับผม น้องช้างเราก็ จะลืมตาดูโลกแล้วนะครับผม
ไอ้ขันจะอยู่กับพี่แต่ว่าคนเราจะไปพอก่อนไอ้ขันจะอยู่
คาดคาดคาดแล้วคาด
รักมากค่ะ
เบ่งนะครับเบ่งแล้ว
น้ำน้ำก็เดินดีแล้วเอาหาดากมันนี่ แตกเงี้ยเงี้ยละมาแท้ แตกเงี้ยเงี้ยละมาแท้
มาแล้วเห็นหัวแล้วนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อเม่นเม่นเม่น
หัวแล้วเห็นหัวแล้ว
เม่นเม่นจับเลยเม่นจับเลย
น้อง
ขอหูเลยเม่นขอหูเลย
เอาขาดขาดมากวนเดียวแม่ขาดแม่
การที่ใส่
เม่น เม่นขอหูเลยเม่นขอหูเลย
เอาเข้าไป
ขอไปเลย
เห็นหัวแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาขึ้นมาเม่นขอเลย
เห็นแล้ว
ลากได้ก็ได้ลากขอออกจาก ขอออกจากตีนแม่ซื้อขอออกจากตีนแม่ซื้อ มากายเครื่องแล้วเม่นกายเครื่องแล้วจับขอเลย
จะออกแล้วค่ะ
มาแล้วกายเครื่องแล้วขอไปเลย
เตรียมดึงเลยนะคะ ลุ้นลุ้นค่ะ ลุ้นลุ้นลุ้น เริ่มออกแล้วค่ะเริ่มออกมาแล้ว ลงมาถึงนี่แล้วค่ะ อ่ะลุ้นลุ้นลุ้น ออกง่ายเด้อน้ำหนัก ออกแล้วค่ะ โอ้ยโอ้ย เออ โอเคโอเคค่ะ หวานโอ้โอ้ยน้องเจ็บอ่ะ น้องเตะค่ะน้องเจ็บมาก ถ้าเจ็บแบบนี้นะคะ โอ้ย
ถ้ามีพุ่งถ้าคุณเขาเอา เขาอยู่ทางเขา อันนั้นเขาเดียวเขา อันอันทั้งหมด
นี่นะคะ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ไกลขาด้วยลำดี
จะออกแล้วค่ะ นี่อยู่ฝั่งนี้โอ้
เอาไกลด้วยเอาไกลด้วยเอาไม่ห้ามทั่วมองไปเลย แขนเวียงโค้งไว้ข้างมุนตามไปเลยมิ้น
ออกแล้วแม่แม่
เบ่งหวานหวาน
ปล่อยไปให้มันหันให้มันหันไป
ให้หมุนตามไปเลย
ออกแล้วค่ะออกแล้วนะคะ ออกแล้ว ออกแล้วเดี๋ยวไปฝั่งนี้ค่ะออกแล้ว
เดี๋ยวไม่เตะเดี๋ยวไม่เตะเลือดมันออกกันเดี๋ยวไม่เตะ
ใกล้ตกแล้วใกล้ตกแล้ว โอ้ย
ตามมาแล้ว
ขามาแล้วขามาแล้วค่ะ ขามาแล้ว ภาพจะสั่นหน่อยนะคะแม่แม่ ดีนะคะน้ำคำยังไม่แตกเนาะ
แค่ตกตกตกแล้วตกแล้ว
มาแล้ว โอ้ยรีบดึงออก โอ้ยรีบดึงออกค่ะรีบดึงออก
ใช่ใช่ใช่
ค่ะรีบดึงรีบดึง
ขาไหมเอาขาไหม
มาแล้วลูกน้ำหวานอายก
ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม อ่าหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผมน้องออกมาแข็งแรงนะครับ
ออกแล้วแข็งแรง
ออกมาแข็งแรงดีนะฮะ
เออ โอ้แข็งแรงแล้วค่ะออกแล้ว
ตัวแม่บอก
โอ้ยตัวเมียตัวเมียจริงๆนะคะตัวเมีย ลอยลอยลอยตัวเมีย โอ้ดีใจมากเลยค่ะ อย่าเอาเข้าไปอย่าเอาเข้าไป
เสียพ่อหาเสียดีเนาะ
ดีใจเออออกง่ายมากเลยออกง่ายมากเลยนะคะพังน้ำหวานนะคะ
ตัวเมียนะครับเป็นตัวเมีย นะครับ สามพันสองร้อยท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม มันหมานครับมันหมานเฮงๆนะฮะใครไม่เคยเห็นช้างออกลูกนะครับนี่นะฮะครั้งแรกเลยครับ นี่ฮะกดแชร์ไว้เลยครับผม
แล้วค่ะดีใจ
นี่เป็นช้างเชือก
เพศเมียเนี่ยค่ะ
ที่สองนะครับที่ผมได้มาถ่ายการทำคลอดนะครับโอ้โห ไม่คิดว่ามาแล้วจะออกจริงเลย เชือกแรกถ่ายพายนิ่งนะครับ
แข็งแรงมาก
พายนิ่งเมืองกาญนะครับนี่คือเชือกที่สองครับ
แข็งแรงมากออกมา
อันนี้เป็นเพศเมียครับ
แล้วเพศเมียนะคะ
ที่เขาเอาอันนี้คือการพยุงนะครับ การพยุงพยุงให้ช้างเดินได้ไวแล้วก็จะพาไปหาแม่อ่าแล้วก็จะประเมินว่าแม่เนี่ยจะทำร้ายลูกหรือไม่
ทางอะไรดีเอ่ยแม่แม่ลุ้นกันเลยนะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะ
แล้วก็ส่งลูกคืนไปให้แม่ครับไม่ได้เอาไปไหนนะ
เออ ดีใจเนี่ยค่ะ สุดยอดมากคือตอนออกมารีบลากออกมาเลยนะคะ
แข็งแรงเลยว่ะ
คือโชคดีมากที่เขาคุยกันว่าให้ให้ลากน้องไปทิศทางเดียวกันนะคะ
แข็งแรงขนาดเลยว่ะ
แข็งแรงมาก
ดึงออกมา ดึงออกมาเลยว่ะ
รีบอุ้มออกออกจากแม่เร็วมากนะคะเขารีบลากออกจากตัวแม่ ประคองไว้ค่ะ ตอนนี้ก็ประคองไว้ โอ้ยคอง่ายมากหนึ่งสามนี่ แป๊บเดียวเองค่ะ
ลุง มือ มือมือแม่ลุง ลุง
โอ้ เอ้ยไหนไหนดูตาหน่อยเร็ว
ไปยังดอก
นี่นะคะ เขาบอกว่าช้างแข็งแรงมากลุกขึ้นมารีบวิ่งเลยช้าง ช้างรีบวิ่งเลย คือแบบเร็วมากค่ะลุกขึ้นมารีบวิ่งเลยค่ะ เร็วมากโอ้จะไปไหนจะไปไหน แบบเร็วมากแข็งแรงมากค่ะ แข็งแรงมากน้องแข็งแรงมาก แบบแข็งแรงมากค่ะ โอ้แบบ ดูค่ะ ดีใจกับน้องน้ำหวาน จะไปอย่างเดียวเลย มีควานต้นควานรักแล้วก็ควานโต้งนะคะ
ผู้ใดเสือ
อ๋อ
เห็นไหมเห็นบ่
นี่ค่ะ
เสือทิพย์
ตัวแม่ อ่า ออกง่ายมาก เดี๋ยวไปนะ เออ ตัวเมียนะคะเพศเมียค่ะ